น้องภูเด็กชายวัยแปดขวบ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ภูเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก แต่มักแสดงพฤติกรรมแปลกๆอยู่เสมอ เช่นชอบเดินเขย่งเท้า ชอบแยกตัวไปนั่งเล่นคนเดียว ไม่ค่อยพูดคุยกับใคร ที่สำคัญน้องภูไม่มีเพื่อนสนิทในห้องเรียนเลย เวลาเรียนหนังสือ คุณครูต้องให้น้องภูนั่งอยู่แถวหน้าสุด ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสามารถเรียกน้องภูได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณครูเรียกให้ภูตอบคำถามวิชาสุขศึกษา คุณครูต้องเรียกซ้ำๆหลายครั้งกว่าที่ภูจะตอบครู ที่สำคัญภาษาที่ตอบก็ไม่เหมือนเด็กคนอื่นอีกด้วย ภูครับ ก่อนรับประทานอาหารเราควรจะทำอะไรก่อนครับ เราต้องทำอะไรก่อนทานอาหารจ๊ะ เอามือไปล้างน้ำ ต้องไปล้างมือใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะภู เด็กๆ คะ แล้วก่อนนอนล่ะคะ เราควรจะทำอะไร
แปรงฟันค่ะ
แปรงฟันค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน เมื่อพักกลางวัน ภูจะมีปัญหาเรื่องการรับประทานอาหารที่โรงเรียนทุกวัน เนื่องจากจะไม่ยอมรับประทานอาหารแปลกๆที่ไม่เคยทาน น้องภู ลองชิมหน่อยนะคะ ดูสิ ไม่ยอมกินเลยอ่ะ <sighs> ชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์เป็นที่น่าแปลกใจกับครูเป็นอย่างมาก เนื่องจากภูสามารถคิดเลขได้เร็วกว่าเด็กคนอื่นและถูกทั้งหมดซะด้วย โอ้โห ทำไมน้องภูเก่งจังเลยคะเนี่ย เลขที่ให้นี่ยากมากเลยนะคะ ยังทำได้ถูกหมดเลย เก่งจริงๆ ที่สำคัญเวลาต้องการอะไร ภูมักจะเดินมาหาครูและจูงมือครูไปหยิบเสมอ แทนที่จะบอกคุณครูด้วยการพูด น้องภูจะพาครูไปไหนคะ ภูจะดื่มน้ำเหรอคะ พูดสิคะว่าดื่มน้ำ การจัดการพฤติกรรม เนื่องจากเด็กมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร การเรียนการสอนจึงควรใช้ภาพเข้ามาช่วยเป็นส่วนใหญ่ เช่น การทำตารางสอนเป็นภาพ หรือจัดกิจกรรมที่มีสื่อเป็นภาพ จะช่วยให้เด็กเข้าใจความหมายได้มากกว่าการอธิบายด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียว สอง ควรเตือนให้เด็กทำพฤติกรรมที่ถูกต้อง เช่น ไม่ให้เดินเขย่งปลายเท้า พยายามให้สื่อสารด้วยการพูดมากกว่าการชี้บอก สาม ควรจัดกิจกรรมสอนเสริมนอกเวลาเรียน เนื่องจากเด็กไม่สามารถเข้าใจเนื้อหาได้ทั้งหมดในชั้นเรียนพร้อมกับเด็กคนอื่นๆ